Traffic Channel TV Online
หมอแอดเนี่ยดูแลสุขภาพตนเองเนี่ยนะครับนะฮะ
ค่ะ
ให้ห่างไกลจากมะเร็ง อย่างไรครับ
ค่ะ
เห็นทราบว่าหมอแอด ทานผักคาวตองด้วย
อ๋อค่ะคือที่บ้านเนี่ย
ครับ
เป็นมะเร็งกันตั้งแต่ คุณทวดก็เป็นคุณยายก็เป็น
ครับ
เป็นแบบ มันต่อมาหลายหลายครอบครัวมากเลยนะคะที่บ้านอ่ะก็รู้สึกว่ากลัว
แสดงว่า อาจจะถึงเราก็ได้
ใช่เราก็คิดนะคะว่าโอ้มันเป็นกรรมพันธุ์แต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นทุกคนนะคะแต่เราก็เอ๊ะจะมาถึงเราหรือเปล่าเนาะ
โอเค ครับ
ตอนนี้ก็มาศึกษาเรื่อง ผักคาวตอง
ครับ
ค่ะ น้ำผักคาวตอง มัน มีหนังสือวิจัยออกมาด้วยนะคะ
ครับผมนะฮะเอาเล่มนี้นะครับ
ค่ะเล่มนี้นะคะเนี่ยค่ะถึงได้ว่าโอ้ยมีหนังสือวิจัยจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะ
รับรองด้วย
ก็เลยค่ะรับรองก็เลย อยากทานก็เลยมาทาน
ครับ
ก็ทานทั้งครอบครัว
ผมใช้คำว่าเป็นการรับรองโดยหน่วยงานราชการนะครับก็คือ
ค่ะ
ศูนย์กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
วิจัยขึ้นมา
ค่ะ
ว่ามีฤทธิ์ในการทำลาย เซลล์มะเร็งได้อ๋อ
เซลล์มะเร็งค่ะ ใช่
แล้วมันมีอยู่หัวข้อหนึ่งครับฤทธิ์ในการทำลายเซลล์มะเร็งยับยั้งการแพร่กระจายของเชื้อมะเร็งและอีกข้อหนึ่งก็คือว่าลดอาการข้างเคียงเคมีบำบัดได้ด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยหมอแอดมันยังไงฮะ
คือ คนเราเนี่ยได้รับเคมีบำบัดใช่ไหมคะ
ครับผม
เซลล์ดีๆอะค่ะใช่เซลล์มะเร็งตายแต่เซลล์ดีๆอะเซลล์ดีๆก็ถูกทำลายไปด้วย
ตายไปด้วยอ๋อ
ค่ะแต่ถ้าเราทานน้ำผักคาวตองตัวนี้นะคะ
ครับ
จะไปทำให้เซลล์ดีๆของเราแข็งแรง
ครับ
แข็งแรงขึ้นและก็สามารถ สู้กับ สารเคมีได้ก็จะเป็นอันตรายน้อยมากน้อยที่สุด
ครับ ครับผม
ค่ะ จากที่เคยให้ผู้ป่วย ที่เป็นมะเร็งนะคะที่ให้เคมีบำบัด
ครับผม
ทานนะคะเขาบอกว่าก่อนที่จะมาทานยาตัวนี้เขาจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนแพ้มากทานข้าวไม่ได้เลยหลังจากเขาได้มาทานผักคาวตองน้ำผักคาวตองตัวนี้นะคะ
อืม น้ำผัก น้ำผักภูเขาหรือผักคาวตองเนี่ย
เขาบอกว่าเขาไม่มีอาเจียนเลยเขาให้เคมีเสร็จกลับมาปุ๊บเขาทานข้าวได้ปกติเลย
อ๋อ
ค่ะแล้วเขาแข็งแรงมากเขาบอก
ครับเพราะว่ามันมีอยู่งานมันมีงานวิจัยอยู่หัวข้อหนึ่งผักคาวตองกับภูมิคุ้มกันการฟื้นฟูเซลล์
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
แสดงว่าเซลล์ที่เคมีบำบัดไปทำลาย
ค่ะ
เซลล์ดีนะฮะมันจะทำให้เซลล์ดีฟื้นเร็วขึ้น
ค่ะ ฟื้นเร็วขึ้น
แล้วทำให้อาการข้างเคียงเคมีบำบัดนั้นเป็นน้อยลงเยอะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับนี่ก็คือเก็บความรู้นะครับที่หมอแอปได้ให้เรานะครับ
กิติคุณสารคล่องรายงาน Traffic Channel TV Online.